สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม คุณได้ Ace of Wands กลับหัวส่วนเขาได้เด็กถือดาบนะคะ วันนี้อาจจะมีเอ่อเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจทำให้ร้อนใจได้นะคะเอ่อข่าวอะไรบางอย่างที่รอคอยอยู่อาจจะเลื่อนออกไป หรือว่าไม่ได้รับข่าวดีตรงนั้น ก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะเอ่อส่วนเรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันอย่าใจร้อนนะ แฟนคุณได้เด็กถือดาบอ่าวันนี้ฝ่ายแฟนเนี่ยดีนะคะ เขาจะมี passion มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยมองว่าเขายังคิดถึงคุณในแง่บวกนะคะ แล้วก็ยังพร้อมสู้ต่อเออมีไพ่ separation นะ แล้วก็ get more information เนี่ยไพ่ก็ขึ้นมาสอดคล้องกันกับไพ่ทาโร่ว่า ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรายังใจร้อนอยู่เนี่ยยังไม่ควรคุยเรื่องซีเรียสเกี่ยวกับความรักนะคะ ให้ห่างๆกันไว้ก่อน แล้วก็ต้องใจเย็นด้วยจะตัดสินใจอะไรต้องมีสตินะ get more information อ่าส่วนคนโสดนะคะ ถึงแม้คุณจะไม่ได้มองหาใครเป็นพิเศษ แต่คุณมีโอกาสได้เจอคนที่เขามีเสน่ห์นะคะ เหมือนกับที่คุณมีเสน่ห์เหมือนกันเนี่ย แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกด้วยนะ ถ้าเกิดอยากจะเปิดโอกาสก็ทำได้นะคะ